กลับมารับชมข่าวกันต่อค่ะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะเรือนจำโคราชนะคะได้จัดกิจกรรมเยี่ยมญาติใกล้ชิดเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังค่ะที่มีความประพฤติดีได้พบปะครอบครัวรดน้ำขอพรพ่อแม่ค่ะเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ที่เรือนจำกลางนครราชสีมาค่ะนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้เปิดกิจกรรมเยี่ยมญาติใกล้ชิดช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ต้องขังภายในเรือนจำโดยได้จัดกิจกรรมเยี่ยมญาติใกล้ชิดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายนและในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เมษายนค่ะรวม ห้า วันเพื่อให้ผู้ต้องขังนะคะที่มีความประพฤติดีมีระเบียบวินัยมีพฤติกรรมที่เป็นที่ไว้วางใจได้ค่ะไม่อยู่ระหว่างถูกลงโทษทางวินัยได้รับการเยี่ยมญาติแบบใกล้ชิดเพื่อเป็นการส่งมอบกำลังใจสร้างความรักความอบอุ่นให้ผู้ต้องขังค่ะได้มีกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีมีความพร้อมในการพัฒนาตนเองค่ะแล้วก็สามารถกลับไปอยู่สู่ครอบครัวชุมชนสังคมได้อย่างมีคุณภาพค่ะ
ทางนี้นะครับนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้พบปะพูดคุยให้กำลังใจพร้อมแจกไอศกรีมนะครับให้กับผู้ต้องขังและญาติพี่น้องที่เดินทางมาเยี่ยมผู้ต้องขังอีกด้วยโดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นชื่นมื่นท่ามกลางรอยยิ้มและคราบน้ำตาของผู้ต้องขังทั้งชายและหญิงที่มีโอกาสได้พบปะพูดคุยร่วมรับประทานอาหารกับญาติพี่น้องนะครับรวมถึงสามีภรรยาและลูกๆรวมทั้งยังได้ร่วมรดน้ำดำหัวขอพรพ่อแม่ในเนื่องในเทศกาลสงกรานต์อีกด้วยครับ ด้านนายชัยบุญชัยสิริเจริญพันธ์ผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่าการจัดกิจกรรมเยี่ยมญาติใกล้ชิด ในครั้งนี้นะครับเพื่อให้ผู้ต้องขังได้มีโอกาสพบญาติและรดน้ำดำหัวขอพรขอขมาพ่อแม่ผู้มีพระคุณตามประเพณีไทยเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ทำเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ต้องขังให้ได้รับความอบอุ่นจากครอบครัวอย่างใกล้ชิดและก็ลดความเครียดในระหว่างถูกคุมขังเพื่อจะได้กลับตัวกลับใจเป็นคนดีหลังพ้นโทษจะได้ไม่กระทำผิดซ้ำอีกครับ
เห็นภาพแล้วก็ยิ้มตามด้วยเลยนะคะเพราะว่า
ครับ
นานๆทีเนี่ยก็จะได้พบปะพูดคุยกันถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีกิจกรรมหนึ่งค่ะ
ครับผมอ่ะ